กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมโบเนเจอร์เองซึ่งอยู่กับเกม คุณลุง ที่มันซ่อนความลับอยู่ในบ้านเอง ซึ่งผมจะไขปริศนาได้หรือเปล่านะผมจะ ไขผมจะ รู้ความลับของลุงคนนั้นได้หรือเปล่า งั้นเราก็ไปเริ่มกันเลย เราได้เจอหรือ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่นะโอ้ย แล้วลูกบอลมันช่างมันลงมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเอ้ย โอ้ต้องสอนการวิ่งนะเอง ลูกบอลฉันไปไกลแล้วทำไงดี โอ้ออกข้างทางไปเลย อ้าว โยเมื่อกี้อยู่ในหญ้าอยู่เลยออกมาทางถนนวะ มีน้ำตรงนี้เลยนะเนี่ยโอ้ย เสียงอะไรวะ นั่นมันเสียงอะไรกัน <coughs> เฮ้ยลุงเขาเป็นอะไรงั้นน่ะ เฮ้ย ขอรับก็มากเลยเราต้องเข้าไปดูสักหน่อยแล้วเนี่ยเฮ้อ ทำอะไรกันนั่นเนี่ย อุ้ย ลุงเขาทำอะไรในห้องนั้นน่ะ เฮ้ยทำไมนี่ลุงเห็นแล้วทำไม เราไม่วิ่งไม่ได้ โอ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย เฮ้ยทำไมลุงคนนั้นใจร้ายจังเลย อย่างนี้เอาทีวีไปทุบหัวลุงนั่นสินะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลุงก็เจอเราแล้ว ทำไงดีวะ เฮ้ยอยู่นี่เฮ้ยแก ผมนี่แล้ว มี ลุงเขาไม่เห็นเราแล้ว เราต้องขึ้นบันไดนี่ เฮ้ยขึ้นไหม ฮึบ เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ แฮะทำไงดีโอ้ทางนี้ ให้ลุงเจอไอ้ ลุงก็จับกูกลางอากาศเลย ในเมื่อลุงนั้นจับกลางอากาศได้กูก็ ไม่รู้จะทำไงแล้วแหละ เราเจอทางที่เราสามารถขึ้นเขาไปลงได้นะครับทุกคนคือทาง มันสั่น เนี่ยเราต้องเข้าไปข้างในนะครับ ทีวี โยนใส่เลย มันต้องแตกสิเห็นเขาเล่นกันมันต้องแตก นี่แหละมันต้องได้อย่างนี้ เนี่ยอันนี้ต้องแตกด้วย จะได้ระบายอากาศ นี่ไว้ทำไมหน้าต่างอ่ะโอ้ยไร้สาระ
Where you stationed? Haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months.
มันมี รูอะไรสักอย่าง
Your clearance, you know already. I'm exec of the ComCon.
วางสิ เฮ้ยนี่มันคือทางอะไรเนี่ย เข้าไม่ได้วะอึ๊บ เข้าไม่ได้เฮ้ย <laughs> ทำไมเข้าไม่ได้อ๋อ
Mac,
ฮึบ
why do you...
มันกุญแจอะไรเนี่ย มันก็เป็นกุญแจรถนะ กุญแจอะไรเนี่ย
Yes, what is it? My name is Ellison.
ไข
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
ลุงขึ้นมาไม่ได้หรอก
Well, I am rather busy.
เชี่ย เราเอากุญแจรถมา
Great. Where are you stationed?
ลุงเขาอยู่บนหน้าหญ้าเลย
Around to giving a straight answer to that one in 4 months.
ใช่แน่ ฮึบ
But with your clearance, you know.
เอาไป นี่เป็นกุญแจรถแน่เลย เปิดไม่ได้ เฮ้ย อะไรอ่ะ สนามแม่เหล็ก ลุงผมได้สนามแม่เหล็กเลยนะผมจะเอาไป ดูแม่เหล็กของลุง ลุงมานี่นะลุง ลุง รีบเข้าบ้านไปเถอะ ผมจะ ดูดเด็ก มันทำอะไรได้วะ แล้วห้องน้ำมันคืออะไร ดูดดูดิ ฮึบ เฮ้ย มี ปัจแจหรือเปล่านั่นมันปัจแจหรือเปล่า หรืออะไรก็ด้วยโอเคงั้นผมก็ต้องไปหากล่องเพื่อจะได้ หยิบมา มาตรงนี้อึ๊บ ฮ่าฮ่าก็ตามในทีวี เจนี่โยนทิ้งไป เอ้า ปิด วางกล่อง วางทีวี ตัวขึ้น เอาไปกลางลูก อยู่นิ่งๆหน่อยทีวีเอ้ย เฮ้ยหลังได้ไงวะ อยู่นี่แหละ ลุงอาบน้ำอยู่ลุงอาบน้ำอยู่ ลุงอาบน้ำอยู่ จะเสียงดังไม่ได้ ฮึบ ฮะ งั้นมีประแจดูด ต้องดูดไม่ได้ประแจนั่นไม่ใช่สีไม่ใช่ เหล็กเหรอ ดูนี่มันก็ได้ เอ้า หยิบไม่ได้ด้วยนะ ฮึบ ฮึบ เอ้า เป็นเกมที่ขึ้นยากมากเลย ฮึบ ได้แล้วนี่ มันดูดประแจไม่ได้กูจะเอานี่แหละ
Professor McFarland? Yes, what is it? And my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
แล้วก็ หยิบทีวีไปด้วย
I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
อุ้ยอุ้ยลุงมา หาลุงเลย
Now he's going to move right along to McGregor.
เจนี่ต้องทำอะไรได้แน่ ไขประตูแดง
What do you think?
ประตูแดง
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months.
ไขไม่ได้
Okay, you're clear, as you know already. My name is Ellison. I'm the exec of the ComCon case. I wonder if we could come in for a The ComCon? Yeah, rather busy. Like why? Don't blame me.
เอ้ยทำไมดิ
Immaculate, Whitey. Sent for the ComCon.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis.
ลุง
We're from the Morning Chronicle. I
ผมมีอะไรจะบอก ผมไม่ได้ นี่นะผมจะไปแค่
I'm rather busy.
เมื่อมันแค่ประตูแดงไม่ได้
Record, I just
มานี่ลง
Great. What do you say?
ตามมาพร้อม
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months. So you're clear, you know already. I'm expecting to be ComCon. Yeah. Like why?
แอบวิ่งเข้าบ้าน ไปแล้ว
Don't blame me for your orders.
เอ้า เฮ้ย ที่ไหนวะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ย เดินอยู่ดีๆก็ว้าไปที่นี้ได้ไงเนี่ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ออกไม่ได้เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เอ้า ร้องไห้ เกิดอะไรขึ้นวะ ไม่ได้ ชน มี exit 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 เออถูกละ exit เดี๋ยวทางออก เมื่อกี้คืออะไรวะ วะ ทำไม ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานั่นเอง เดี๋ยวเราคลิปหน้าเราจะมาอัปเดตต่อนะครับ โอเค หลังจากที่เราเจออะไรแปลกๆนะครับ Goodbye.